มาดนตรี
ดนตรีมา
ม้วน
ใช้ได้นะเราเนี่ย
นี่ ม้วนตัวแล้วมานั่งนี่ลูก หันก้นไปแล้ว
มา
ท่าทางจะ
แก้ขัดไปก่อนแล้วกันชั่วโมงนี้ ใช้ได้
น้องซาร่า
น้องสาวที่น่ารัก
นั่งได้ไหมฮะ
นั่งเลยฮะเขามี
นั่งได้สิครับผม
เห็นมันไกลไง
ทำไมฮะ
โซฟา
เชียโซฟา
โซฟา
เห็นเวลาเล่นตลกนี่เขาสู้ทุกมุกเลยนะ
เขาไม่ท้อ
ไม่ท้อ
ใช่ดี
แป๊กมั่งฮามั่งฮามากฮาน้อยเขาเล่นหมดเนี่ยเขาเรียกว่าขยัน
โอ้โหต้องบอกว่าเส้นทางหนูไม่ได้คิดว่าจะมาทางนี้ค่ะแต่ว่าเหมือนโชคชะตาฟ้าลิขิตให้มาเจอกับพี่ๆเหมือนกันก็พี่ๆนี่แหละค่ะที่เป็นคนสอนหนู
มันก็ซึมซับค่อยๆชินไปทีละนิด
มันค่อยๆซึมซับเหมือนกระดาษทิชชู่เปียกอะ
เห็นไหมนี่ปากคอเขาไวขึ้นเยอะนะตอนเก่งนะลูก คือเลยผู้หญิงครบเครื่องเต้นได้ร้องได้แล้วก็เล่นได้เต้นเอาเหอะผมบอกเลยคุณกล้าเต้นแข่งเอาไหม
คุณที่เขาเต้นเก่งกว่าผมนะ
ประกวดทางนี้มาด้วยป่ะ
เคยประกวดค่ะตอนเด็กๆก็มีประกวดแข่งเต้นบ่อย
โชว์สักหน่อยได้ไหม
โชว์เหรอคะได้
อย่างซาร่าเต้นมันมีกี่สไตล์ถ้าแบบถ้าจำแนกได้ที่ซาร่าทำได้
ถ้าเคยตั้งแต่เรียนมาค่ะก็จะเริ่มเรียนจากแจ๊สมาก่อนแล้วใช่
แจ๊สแวนฟอร์อะไรพวกนี้
ใช่ครับชอบสายแจ๊สแล้วก็เริ่มมาเป็น tap พอเป็น tap ปุ๊บตอนนี้ก็เป็นฮิปฮอป พอฮิปฮอปปุ๊บก็เริ่มมาเป็น popping อะไรเงี้ยหลักๆก็จะมีประมาณแล้วก็สไตล์สุดท้ายก็เป็นฟรีสไตล์
ไอ้ popping นี่คือไง popping นี่ทำไง
อะไรฮะ
popping นี่ทำไง
popping ก็ต้องตั้งเตาดิใช่ไหม
แล้วก็ปิ้ง
แล้วก็สตาร์ทเลยไม้เท่าไหร่ว่าไป
เบื่อจริง
แต่ใกล้เคียงนะใกล้เคียงที่บอกถ้าเป็นสไตล์แจ๊สถ้าเป็นสไตล์แจ๊สก็จะเป็น
สไตล์ไหน
ก็เป็นอย่างนี้ นี่นี่สไตล์แจ๊ส
รู้นะเพลงแนวนี้
ตั้งแต่เด็กๆเลยนี่คือเรียนสไตล์แจ๊สพอโตขึ้นมาเริ่มเป็น tap เป็น tap หลายคนเข้าใจผิดว่าเป็นเท้าหรือเปล่าไม่ใช่ tap จะเป็นส่วนนี้นะครับ
ครับน้อง
ขอดู
tap ทะระดับ tap ทะระดับ tap ทะระดับ tap ใช่ครับพอโตมาเป็น tap ปุ๊บอย่างที่บอกฮิปฮอปเริ่มฮอปนะครับฮิปฮอปก็จะเป็นแบบจะใช้ body เยอะๆหน่อยในการแบบว่าทำให้ดูเท่ๆแล้วก็พึบนี่นะครับนี่หอบนี่หอบหอบ วางปุ๊บนี่ที่เท่ๆก่อนหอบ
popping
popping ก็นี่เลยเมื่อกี้ ปุ๊บปะ ปิ้ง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 
ถามนี่
อยู่ประจำเลยลูก
ถามเนี่ย เมื่อกี้ทั้งหมดนี่ตลกใช่ไหม เล่นตลกให้ดูใช่ไหม
อ้าวมันต้องตลกสิคะเพราะเราเป็นรายการตลกมันต้องตลกจะไม่ตลกก็ไม่ใช่รายการตลกนะคะ
ZENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัส ENSE ก็ พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี